รีวิวโรงแรม Pet Friendly พัทยาตกคนละ 799 เองค่ะ และสามารถพาน้องเดินได้รอบโรงแรมเลยนะ อัปเดตอาการเมารถของครูมากันก็คือตอนนี้ยังไม่หายนะคะ คิดว่าน่าจะพามาบ่อยๆ ก็น่าจะชิน มาถึงพัทยาพร้อมกับถุงของนาง โรงแรมชื่อ Hill Fresco อยู่แถวพัทยากลางค่ะ ห้องราคาเริ่มต้นที่นี่คือ Superior 1199 ส่วนห้องที่กิ้งมาพักคือห้อง Premier 1599 ส่วนน้องหมาจะเริ่มต้น 300 ต่อตัว ขึ้นอยู่กับตามน้ำหนักค่ะ ตัวห้องนี้จะเป็นห้อง type ใหญ่สุดของโรงแรมนะคะ 45 ตารางเมตร ซึ่งใหญ่มาก ตัวห้องสวยสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นรวมอาหารเช้าด้วยค่ะ ห้องอาหารจะมีโซน indoor และ outdoor น้องหมาสามารถมานั่งได้ในโซน outdoor นะคะ ลืมพูดอีกอย่างไปเกี่ยวกับห้องที่นี่ม่านจะไม่ได้แบบเป็นแบบ blackout ค่ะ คืนนอนก็จะไม่ได้มืดสนิทนะรวมถึงแอร์ก็คือสว่างมากส่วนห้องของกิ้งที่นอนเหมือนเอาเตียง 3 ฟุตครึ่ง 2 อันมาติดกัน นอนตรงกลางก็เลยจะเหมือนมีร่องนะคะ อย่างหนึ่งอาหารเช้าอร่อยค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าประทับใจเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศการบริการความใหม่ของโรงแรมห้องที่แบบกว้างมากๆพามาดูบรรยากาศห้องเพิ่มเติมค่ะ ห้องของ type กิ้งเนี่ยจะมีระเบียงด้วย ที่สำคัญตอนเข้ามาในห้องประทับใจตรงที่ว่ามีถาดน้ำถาดอาหารให้บ่อสีม่วงๆเขาก็เตรียมไว้ให้นะคะ แผ่นรองซับกิ้งเนี่ยเตรียมมาเอง จะว่าอย่างหนึ่งจะแซวลูกหน่อย เราออกไปข้างนอกแล้วเราก็เข้ามาเราก็แบบได้กลิ่นอะไรตุๆนึกว่าจิ้งจกตายหลบหน้าครูมานี่แหละค่ะเหม็นมากครั้งหน้ากิ้งจะพาไปกินบุฟเฟ่ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ